สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ Major Tarot Arcana ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่เกิดราศีกุมภ์ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ธาตุลม พระราหูเลขแปดเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมของทุกปี ซึ่งชาวราศีกุมอะค่ะ เป็นคนที่รักความสนุกสนานร่าเริงแจ่มใสนะคะ เข้ากับคนได้ง่าย มีความคิดสร้างสรรค์ มีความจำดีค่ะ ใจกล้าใจกว้างนะคะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูดวงชะตาโดยรวมนะคะ ของผู้ที่เกิดราศีกุมค่ะ ประจำเดือนสิงหานี้นะคะ เริ่มที่เรื่องแรกกันเลยจ้า เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ การงานช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง The World ค่ะ มีเกณฑ์นะคะ ได้งาน เอ่อ คนที่มองหางานใหม่ มีเกณฑ์ได้งานใหม่นะคะ The World คือคิดหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้นเลยนะคะ มีเกณฑ์ได้งานใหม่นะคะ คนที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่ามีการปรับตำแหน่งพิเศษพิเศษนะคะ ไพ่ขึ้นมา The World ค่อนข้างดีค่ะ ดีมากๆ ค่อนข้างดีเลยนะจ๊ะ อ่า ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินของชาวราศีกุมภ์ ประจำเดือนสิงหานี้นะคะ ขึ้นมา The High Priestess นะคะ ช่วงนี้จะมีเงินตกเบิกนะคะคนที่ทำงานประจำนะ แล้วก็จะมีเกณฑ์ได้อะไรมาแบบฟุกๆนะคะ ได้มาได้เงินลับๆ ได้มาแบบฟุกๆนะคะ คนที่ซื้อสลากไว้นะคะ พันธบัตร หรือว่าทำหุ้น เอ่อ เป็นหุ้นส่วน ซื้อหุ้นขายหุ้นอย่างเงี้ยค่ะนะคะ จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ได้กำไรนะจ๊ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินสุขภาพค่ะ ช่วงนี้สุขภาพของชาวราศีกุมภ์เป็นยังไงบ้างThe Magician ค่ะ ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่เหมือนกับว่ามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับทำอะไรเหมือนต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้อาจจะต้องพักผ่อนบ้างนะคะ กินหลับนอนให้เป็นเวลานะ เพราะว่าเราจะได้มีไอเดียสร้างสรรค์นะคะ ไอเดียพันล้านในการทำงาน แล้วก็ให้เงินเข้ารัวๆนะจ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ ช่วงนี้ความรักของชาวราศีกุมภ์ The Strength ช่วงนี้นะ งานเงินเด่นค่ะ สุขภาพโอเค ดีขึ้นนะคะ แต่เรื่องความรักช่วงนี้นะคะ ยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นก็คือหาเวลานะคะ ทำกิจกรรมกับคู่ครอง คนที่มีคู่ครองแล้วนะคะ เอ่อ หากิจกรรมทำร่วมกัน ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ มีเกณฑ์ที่จะเข้ามานะคะ ถ้าเป็น เพศชายจะมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามานะคะให้ความสนใจนะคะส่วนเพศหญิงนะคะผู้หญิงนะเพศหญิงเรานะจ๊ะก็จะมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามานะคะช่วงนี้นะจ้ะ การงานการเงินสุขภาพความรักไปแล้วทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาโดยรวมค่ะ ว่าจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะจ้ะ ขึ้นมาค่ะ The Hierophant นะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะเข้ามานะคะ มาจากเด็กถิ่นแดนไกลนะคะหรือว่ามาจากต่างประเทศนะคะอาจจะมีญาติพี่น้องเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะก็คือมีเกณฑ์มีงานรื่นเริงมีงานสังสรรค์นะคะจ้ะ ก็ขอจบคำทำนายดวงชะตาโดยรวมเพียงเท่านี้นะคะของชาวราศีกุมภ์นะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสิ่งดีเข้ามาเรื่องดีข่าวมาเข้ามาข่าวดีเข้ามาเงินเข้ารัวๆขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคำทำนายและเพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ